สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันนี้เป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัด โคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะแอดมินครับตอนนี้แอดมินยังไม่ไลฟ์สดครับไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงาม Facebook Fanpage เดินดูวัวงามครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมาชมบรรยากาศสดๆเหมือนกันทางไลฟ์สดใน Facebook ครับจังหวัดอยู่ใหม่นะครับแอดมินอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับเอาวันนี้เวียดนามเขาประมาณสิบคนนะครับ ครับสองทีมวันนี้นะครับ ประมาณนะครับเห็นเขาว่ามี สองขอกนะครับ ครับ อ่ะ ตอนนี้กำลังกระจายตัวอยู่มื้อนี้ฝนตกนะนะครับ แต่ว่ารู้ว่าจะไล่สดได้โดนมาไหนนะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะ เพิ่งกำลังต่อราคากันอยู่หมื่นนะครับ นั่นอ้วนๆนะหมื่น เมียนอยู่บ่ เพิ่งกำลังต่อราคากันอยู่ ในห่างมันต่อราคากันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางทางท้ายสนามมันนะครับ ในห่างเวียดนามมาละมาเป็นประมาณสิบกว่าคนเหมือนกันครับคุณครับหลายเลยพี่น้อง สิบกว่าคนนะครับเอา คอก A ยี่สิบกับยี่สิบสองตัวที่ยี่สิบกับตัวที่ยี่สิบสองนะครับ ผู้เนี้ยผู้ผู้น้อยๆผู้น้อยๆนะครับ คนใดกันเลยมั้ง คมน่ะมันใดกันมั้งในห่างมันใดกันเลย
แพงแพงแพง
ได้กันแล้ว ได้กันแล้ว คอกที่ L มันนี่เวียดนามเหมาอย่างเดียวเลยนะครับขาย ฝนตกก็สั่นเฝ้าเมื่อ <laughs> เฝ้าขาย แม่ลูกกู แม่ลูก หมื่นสี่พันมันได้กันแล้ว ครับ คุณนะแม่ลูกลูกผู้ครับ
แม่ลูกลูกกูครับ
ได้กันได้กันหลายไปไหน
ขายให้เวียดนามพระเจ้าครับ
ครับ
สองหมื่นบาท
สองหมื่นแม่ลูกลูกตัวเมีย ครับครับลูกตัวสองครับตัวที่สิบสี่นะครับ สองหมื่นสั่นครับ ได้กันแล้วนะครับในห่างเวียดนาม
โอ้ยจะได้บาทผู้รอก่อน
สูงประมาณร้อย สามสิบบวก ร้อยสามสิบสามนะครับ เงาเงาพี่น้องนะครับเงาแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับเป็นไข่ข้อสิงนะครับ หลังสิงอยู่แต่ว่ากับก็มีเนื้ออยู่นิดนึงนะครับครับลูก สะดือบวมนิดหน่อยนะครับลูกไส้สะดือบวมนิดหน่อยนะครับ โคมนี่เพิ่นได้กันสี่หมื่นอ้วนอยู่นะครับ ครับโคมนี่ได้กันสี่หมื่นครับอ้วนอยู่นะครับ ลูกตัวใหญ่นะครับลูกตัวใหญ่ นะครับ ลูกตัวใหญ่นะครับอ่ะคอกตัว เอส หนึ่งกับสองเนาะนะครับ อ่ะ คอก เอ ซื้อไปหลายแล้วนะครับคอกตัว เอส นะครับ โคมนี่เพิ่นได้กันสองหมื่นนะครับ เบิ่ง เฮ้ยสี่หมื่นนะครับ สี่หมื่น นะครับอ่าโคมนี่โคมนี่ขายสี่หมื่นนะครับ เดี๋ยวไอ้มีกำลังเล็งอยู่ข้างเดี๋ยวมันต่อราคากันเนี่ย เป็นต่อราคากันเนี่ยครับ บรรยากาศมืดขึ้น โคมสาม มาขอบด้วยกันโคมโคมสามฉบับหนึ่ง
เนี่ย โอ้ยว่าอยากได้สามนี่ล่ะ
ยังได้สามเนี่ยนะ <laughs> สามหมื่นสันนะครับ มาเหมือนกันแม่ลูก มาขอบเดียวกัน
แม่นแม่ลูกแม่ลูกนี่ล่ะ
ขอบเดียวกัน แม่ลูกขอบเดียวกัน สามหมื่นตัวเมียอ่างใหญ่ใหญ่ เมียมีอายุจังหน่อยนะครับลูกไส้ใหญ่ นะครับ ลูกเทิกทั้งสองตัวนะครับ แม่สูงแม่สูงประมาณร้อยสามสิบอยู่นะครับ ตัวเงานะครับเงามีอ่างนะครับ ควายปีละลูกนะครับควายปีละลูกสามหมื่นสามตัว สามหมื่นสามตัวกัน สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนั่นนะสนใจโทรมาสอบถามนะครับเอา ไข่ เอาไปขุน ต่อ
เหนือ
เอาไปขุนต่อ ลูกไส้เพิ่นเนาะ ฟาร์มใหญ่เพิ่นมาแล้ว มื้อนี้มื้อนี้ควายฟาร์มใหญ่เพิ่นมา ในในหอยใหญ่เพิ่นมา ในหอยใหญ่เพิ่นมา ครับในห้างเวียดนามกับเขาหลายมื้อนี้นะ ครับ ในห้างเวียดนามเขาหลายนะครับในหอยในหอยใหญ่ในหอยหน่อยในหอยใหญ่กันมา <laughs> ในหอยหน่อยในหอยใหญ่กันมา ครับ ทางคุณคุณเวียดนามเป็นกำลังต่อราคากันอยู่เดี๋ยวพ่อคุณเบิ่งกัน ข้างนี้ข้างนี้ คุณแม่มันเป็นในห้างในห้างนึง คุณแม่ในห้าง <laughs> คุณแม่มันเป็นในห้างนั่นเวียดนามซื้อกับ ครับเวียดนามซื้อเยอะนะฝนลงเม็ดหนาแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะฝน อ่ะนะครับ ในห้างเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่นะครับ เขาได้กันหรือ มันได้กันเลย ได้กันแล้ว มันซื้อแล้ว ซื้อแล้วพี่น้อง ตัวที่สาม ตัวที่สามคอกเอ็ด ได้กันหลายไปไหนนั่น ได้กันเจ้าบาทหนึ่ง สองหมื่นเวียดนามซื้อสองหมื่นนะครับ ครับสาว ไฟสาวใหญ่ สาวใหญ่สูงประมาณร้อย สามสิบสูงประมาณร้อยสามสิบอ้วนๆนะครับ เออ
ถือก็มูแล้วนะ ถือว่าถือก็มู
ครับ ตัวใหญ่เนื้อหนาเนื้อแน่น สองหมื่น <laughs> ต่อย
เสียงกันต่อดีครับ
เวียดนามต่อดีครับต่อเก่งครับ เวียดนามต่อต่อเก่งเลยไม่หอยไทยเลยเวียดนาม ครับ
ถามปากออกเลือดเขาแล้วผมว่าโอ้ยปากเสียดี
อ๋อ แต่ว่าซื้อซื้ออยู่นะครับแต่ว่าซื้อถือนะครับเวียดนามซื้ออยู่แต่ว่าซื้อถือแต่ว่าก็ซื้อหลายนะครับ ครับ มื่อนี้สามคอกนะครับ ในห่างมาสามทีมใหญ่นะครับสามทีมใหญ่ประมาณสิบกว่าคนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เห็นคอกเอซื้อหลายกว่ามูลนะครับตอนนี้คอกเอนะครับ คอกตัว เอ ยี่สิบสองตัวแล้วนะครับ คอกตัวเอเพิ่งจะได้สามตัวนะครับเพิ่งจะได้ซื้อไปสามตัวนะครับ แต่ว่าสภาพโดยรวมมือนี้นะครับ หนาแน่นอยู่นะครับ ครับผู้ ผู้ ลอยตัวนี้ ตัวผู้ ผู้หน่อยไฟเหนือแต่ว่ากันลอย <laughs> หนาหวานนี่สูง ว่าหนาเกินร้อยสามสิบนะครับ สุดบืนก็สิประมาณได้เป็นไฟเหนืออยู่นะครับ บ่คือดอกนะครับสุดบืนก็สิได้ร้อยสามสิบบวกนะครับ ตัวเมื่อนี้พอพันต้องร้อยห้าสิบห้าขึ้นนะครับ คุ้มฝูงน้ำบานกันร้อยห้าสิบห้าขึ้นนะพี่น้องนะครับพอพันคุ้มฝูงทุกมือนี้นะครับ ถึกๆนะครับร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าขึ้นตัวไฟผูนะครับ ในหะในห่างให้ราคา ในห้อยเพิ่นเปิดราคาหมื่นแปด
ลูกพี่แม่สาวเลยเท่าไหร่นี่
อืม สองหมื่นเจ็ด ในห่างเวียดนาม ยางให้ราคาอยู่ทั้งยางถามราคาอยู่นะ ครับ อันนี้ ไข่เข่าสนามประมาณห้าสิบหกสิบตัวนะครับ อ่ะ ถือว่าหลายขึ้นนะครับ นะครับตลาดนะครับ นัดโคกระบือคำเตยนะครับอ่ะ ฟังทางตลาดควายนะคึกคักขึ้นนะครับคึกคักขึ้นนะครับ ในห่างเวียดนามก็เข้ามาแล้วนะครับในห่างเวียดนามเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาทุกอาทิตย์เลยนะครับ ต่อเนื่องกันสามเดือนแล้วนะครับสองสามเดือนนะครับ นะครับในห่างเวียดนามเข้าต่อเนื่องกันสองสามเดือนนะครับอ่ะท่านใดอยู่ละแวกใกล้ๆนะครับสนใจเอาควายมาขายกันนะครับ นะครับอาจจะได้ขายบ่แพงบันไดนะครับขายบ่แพงบันไดแต่ว่าก็ได้ขายอยู่นะครับเพราะว่าเวียดนามเขามารับซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าก็สิ นะครับได้ราคาถูกเนี่ยนะครับ เวียดนามต่อถือ <laughs> เวียดนามต่อคักนะครับ หมื่นเจ็ดใส่หัวไวๆเลยนะครับตัวนั้นนะครับ สาวสาวคือถูก บักผูบักผูนะครับ สูงร้อยสามสิบนะครับ